Well known. Oh, she have some work. Yeah, she didn't come.
เดี๋ยวถึงเวลาก็เจอกัน
Not the right time for her to appear.
เรื่องเรื่อง
Not the right time for her to come in your group.
นี่แล้วรูปประคำนี่หนูให้ใครบ้าง
ยังไม่รู้เลยพ่อพ่อให้ใคร
ให้เขาไปกัน
วันนี้คณะพระอาจารย์ เดศักดิ์พุทธิยโน พาศิษยานุศิษย์ชาวต่างชาตินะครับ มาจากประเทศจีน สหรัฐอเมริกา เปรู สิงคโปร์นะครับ หลายประเทศอยู่นะครับ พามากราบ ไหว้หลวงปู่ผู้ซึ่ง เอ่อเป็น พระที่ ท่านมีอายุ ยืนยาวมาก ใครจะเชื่อว่าขณะนี้ปีนี้ ท่านมีอายุหนึ่งร้อยเจ็ดปีแล้ว นะครับ สุขภาพยัง แข็งแรง เหมือนอายุ เจ็ดแปดสิบ เท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็อารมณ์ดี ท่านจะดู ปกติท่านจะดูประจำเลยดูหนังการ์ตูนนะครับ ถ้ามากราบท่านทีไรแอบมาย่องดูท่านก็จะดูการ์ตูนจอกจักจอกจักอยู่ลักษณะประมาณนี้อารมณ์ดีมากครับ หลวงปู่ครับ หลวงปู่พรามณ์ ปุญญกาโม แห่งวัดคีรีวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับผมครับ